เครื่อง โอ้ เครื่องมาแล้วเครื่องกดอัตโนมัติ ทุกครั้งที่ผมเข้าเกมมาเนี่ยนะครับผมไม่ได้รู้สึกว่าผมมานั่งเล่นเกมนะเหมือนกูมานั่งทำงานนะ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนน้ำเหม็นปาร์ค part ที่ 5 ปรบมือครับ อ่ะยังคงเดินทางกันต่อนะคุณผู้ชมนะตอนนี้เนี่ย2ดาวแล้วนะครับภารกิจต่อไปเนี่ยเราจะปลดล็อก2ดาวครึ่งนะครับแต่ว่าการปลดล็อกของเราเนี่ยเราจะต้องใช้เครื่องมือที่เกี่ยวกับพื้นนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับซึ่งรู้สึกว่ามันจะต้องปลดล็อกก่อนหรือเปล่าผมปลดล็อกไปยังนะ part ที่แล้วผมลืมแล้ว part ที่แล้วกับ part ล่าสุดเนี่ยผมใช้เวลาห่างในการถ่ายนานมากนะครับอ๋อยังไม่ได้ปลดนะคุณผู้ชมใช้ทั้งหมด5สามเหลี่ยมนะครับซึ่งไม่นานนะเปิดเลยคุณผู้ชมว่าผมสามารถรับคนเพิ่มไหวไหม ผมว่าไม่ไหวอะ <laughs> ไม่ไหวอยู่แล้วไม่ไหวอยู่แล้วคุณผู้ชมมีแค่นี้เองดูแลไม่หวาดไม่ไหวเลยนะครับถ้าจะให้ดูแลมากกว่านี้เนี่ยผมว่าผมตุยแน่เลยแต่ถ้าสมมติว่าเรามีพนักงานเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยผมอาจจะรับไหวนะครับ ว่าผมก็อยากจะกระจายมาฝั่งนี้ด้วยไงคุณผู้ชมนึกออกปะ เปิดสวนน้ำกันเลยดีกว่านะครับเข้ามาแล้วไงฝากกดไลค์เป็นแรงใจกันลุงเหม็นด้วยวันนี้วุ่นวายแน่นอนนะครับตอนนี้เนี่ยที่ผมอยากได้คือพนักงานขายของนะผมรู้สึกว่าเราทำไม่ค่อยทันนะครับหรือว่าจะเป็นพนักงานขายตั๋วก็ได้นะตอนนี้ถ้าสมมติว่าปลดล็อกเนี่ย คือแจ๋วเลยนะครับโอ้โหเลี้ยงหน้ากันเข้ามาเป็นตับเลยคุณผู้ชมมาเลยครับผมสวัสดีครับคุณมาคัสนะครับผม4แล้วเป็นทีน มา วันนี้พร้อมมากๆผมเตรียมกายเตรียมใจมานะครับเพื่อที่จะทะเลาะกับพวกลูกค้าเนี่ยที่มันเยอะแยะมากมายไปหมดเลยคุณผู้ชมแต่ว่าผมจะพยายามไม่เร่งจังหวะแล้วนะครับอะไรทำทันก็ทำอะไรทำไม่ทันก็ช่างมันอะไรอย่างเงี้ย กูเห็นมึงนั่นน่ะกูเห็นมึงนั่นน่ะฮะกูดักเลย กูดักเลย นี่ไงแม่งเอาไปทีนึงเห็นอยู่ผมจะพยายามดูแลคนในนี้ก่อนนะครับ ลูกค้าเสียไปไม่เป็นไรหาใหม่ได้แต่ว่าลูกค้าที่เข้ามาในนี้แล้วเนี่ยเราต้องดูแลเขาดีครับ ไม่งั้นเดี๋ยวดาวลดนะฮะคุณผู้ชมนี่เริ่มมาเลยเริ่มมาแล้วมีใคร introvert ไปเล่นตรงนั้นคนเดียวไหมไม่มีนะยังไม่มีไปเล่นคนเดียวนะคุณผู้ชมนะ4 ชั่วโมง senior เชิญเลยครับ ด้านในเลยเอาน้ำเลมอนมาครับดูแลนะเอาอะไรเพิ่มจ้าสุดหล่อไม่เอาโนเอาไปเลยเลมอนอย่างเดียวนะครับวิ่งขึ้นวิ่งลงอ่ะวิ่งเป็นคนบ้าเลยอันแน่ อ้าวพนักงานอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมจะปริ้นใบเอาไปแจกด้วย เพื่อที่จะโอ้โหน้ำมะนาวหมดคุณผู้ชมสติต้องดีนะเล่นเกมเนี้ยแต่อย่าไปเร่งมากครับเร่งมากแล้วเดี๋ยวลวน part ที่แล้วเนี่ยเหนื่อยมากนะครับเล่นแล้วรู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไปนะครับ part นี้ต้องใจเย็นนิดนึงใส่2อย่างเลยนะจ๊ะ ขอบคุณเอ้าอ๋อไม่ใช่มันเพน โอ้โหแม่งเบอร์เลย ใจเย็นนะเหม็นนะเพิ่งเริ่มเองนะคุณผู้ชมนี่ผมเริ่มมีอาการเลยนะเริ่มแบบมึนๆเลย <laughs> เริ่มเบลอร์เอาเลยดีจ้าอ่ะนี่ ดิบๆเลยนะครับไอ้หนุ่มเอาอะไรน้ำมะนาวอย่างเดียวนะ thank you หนุ่ม หนุ่มเอาอะไรลูก ล้มกันหัวทิ่มหัวตามไปเลยนะครับผม โอเคสองซอสเชิญเลยครับพ่อหนุ่มด้านหลังเชิญเลยครับสุดหล่อเอาเป็นอะไรดีมัสตาร์ดนี่ไส้กรอกหมดนะคุณผู้ชม โอ้ย โอ้แม่ง ลื่นเองมั่งละ <laughs> มันวุ่นวายอ่ะ โอเคถังขยะเอาแม่งเดินชนกับลูกค้าอีก เฮ้ยเมนท่าโอ้แล้วเงินเราปั๊มอย่างไวอะคุณผู้ชมดูดิเผลอแป๊บเดียวนี้เรามี 1,500 แล้วนะถือว่าไวมากนะครับเดี๋ยว ไล่เคลียร์น้ำหมดพนักงานทำไม่ทันคุณผู้ชม ตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าเรามีพนักงานเราจะเหนื่อยน้อยลงนะมันก็เหนื่อยน้อยลงอะนะครับแต่ แล้วเจ๊เดินมาโดนทำบ้าอะไรเนี่ยผมถูอยู่เจ๊ก็เห็นผมพยายามไม่ลวนอยู่นะตอนนี้วันนี้พลาดเยอะแล้ว โอเคเลมอนขอบคุณครับซอสมะเขือเทศนะ ขอบคุณครับเอ้าไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ไม่ใช่ซอสมะเขือเทศเหรอ ชิบหายแล้วกูทำผิดครับทำผิด เพิ่งบอกเองว่าอย่าลวนกูลวนซะละ เพิ่งบอกเองอย่าลวนอย่าลวนดีอยู่นะวันนี้โอเคสถานการณ์ไม่แย่นะครับผมไปเรื่อยๆได้คุณผู้ชมโอ้โหเงินมี 1,800 แล้วคุณผู้ชมผมน่าจะปลดล็อกไอ้นี้ได้แล้ว ขออนุญาตปลดล็อกเลยอันนี้ นี่แหละคุณผู้ชมจ๋าเราน่าจะเลือกสีอุ๊ย พนักงานขายตั๋ว2 ดาว ขอได้ไหมถ้าเราอยากจะทำพื้นใหม่มันต้องไปตรงไหนหนอหรือว่ามันต้องใช้เป็นเครื่องมือใหม่แน่เลยผมเช็คก่อนนะครับเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ไหนนออันนี้ไง อ๋อนี่ไง เอานี่สีเดียวกันเปลี่ยนสีเปลี่ยนสี เนี่ยตาม quest คือให้เราทำทั้งหมด30บล็อกนะครับ ดีดี เอาติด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 เอาติดติดติดเฮ้ยกูติด แชทเอาชิบหายกูติดย้ายหน่อยที่ย้ายนี่ไม่ใช่เลยนะครับเจ้าของเดินติดนะ <laughs> เมื่อกี้เราน่าจะเปลี่ยนสีพื้นได้ด้วยนะครับแวะมาขายนิดนึงคุณผู้ชม โอ้โหลูกค้าแม่งใจร้อนชิบหายแม่งไม่ได้ดั่งใจไง ไม่ได้ดั่งใจก็ เอาชิบหายแล้วเอาโยนทิ้งไป อ่ะเชิญเลยครับไม่ได้ดั่งใจอย่าไปรีวิวเขียนด่านะทำทันได้แค่นี้ล่ะนี่เราสามารถเลือกสีได้คุณผู้ชมเอาเป็นสีน้ำเงินไหมนี่ลายก็ได้ นี่เฮ้ย เฮ้ย โอ้แต่จ่ายเงินครับถ้าเลือกเป็นสีเนี่ยจ่ายเงินเยอะอยู่คุณผู้ชมหรือว่าเลือกสีหรือไม่เลือกสีมันก็เสียเงินเหมือนกัน อ๋อมันเสียเหมือนกันนี่อ๋อผมไม่ได้สังเกตครับคุณผู้ชมครับถ้ามันเสียเงินเหมือนกันแต่กูก็ยอมเสียไปเลยดีกว่าโอ้โหพื้นเป็นสีน้ำเงินเฮ้ยเอาว่ะโคตรเท่โคตรคูลช่วยคนก่อนนะครับเอาแล้วถังขยะมัน แล้วขยะมันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงวะนั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขออนุญาตเก็บขยะจากน้ำก่อนนะคุณผู้ชมใครมันโยนลงไปวะเนี่ย ฮึบ โอเคเรียบร้อยครับขอโทษด้วยนะครับคุณลูกค้าครับวันนี้มันค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดนึงนะคุณลูกค้านะผมเปลี่ยนสีเลยผมเปลี่ยนสีสวนน้ำผมให้เป็นสีน้ำเงินเลย อ้าวหมดวันแล้วเหรอ เผลอแป๊บเดียวเองหมดวันไวมากวันนี้เราได้ทิปมา130นะครับหมดวันไวก็ดีจะได้มาทาทรงทาสีคุณผู้ชม โซนน้ำเงินเดี๋ยวฝั่งหนูเนี่ยเรากำลังจะทำเดี๋ยวฝั่งหนูเป็นโซนแดงเถื่อนๆเลยตรงนั้นเล่นกันโหดๆเลยตรงนี้แบบน่ารักน่ารักโซนน้ำเงิน <laughs> โอเคตรงบันไดอยากได้สีที่มันแบบ นิดนึงอะนะคุณผู้ชมเนาะโหแต่เสียดายนะมันล็อกอยู่เยอะนะคุณผู้ชม ถ้าบันไดเป็นสีดำได้ปะ เหมือนไม่ได้ปะอ๋อบันไดมันจะต้องเป็นอันนี้บันไดเป็นอันนี้โอเคไหนลองเป็นสีดำสีอุ้ยมันมีลายเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไหนลองอันนี้ ไม่สวยเลย <laughs> มึงไม่สวยเลยอ่ะ ถ้าเป็นสีฟ้า เป็นไงคุณผู้ชมว่าไง เป็นไงมั่ง เฮ้ย เฮ้ย ดูดีนะ ฟึบฟึบ ฟึบ ดูดีดูดีดูแบบหลากสีดีดูแบบมันพาสเทลอะคุณผู้ชมนี่มั่วๆแต่ดูดีนะเนี่ย มันได้ดูมีอะไรหน่อยเนอะคุณผู้ชมเนอะไอระหว่างที่เราทาเพลินๆเนี่ยเงินก็ลดเยอะนะคุณผู้ชมทาทีก็5ทีละ5นะฮะเราจับเนี่ยให้สีมันสว่างสว่างหน่อยนะครับถ้าเป็นอันนี้ได้ไหมอยากได้สีสว่างอะอ๋อมันเลือกได้3สีใช่ป่ะเนี่ยมันเลือกได้3สีเลยคุณผู้ชมอ๋อมันแล้วแต่ลายด้วยคุณผู้ชมไหนลองสิ มันอาจจะมีความเงาที่เงาเฉยๆอ่ะคุณผู้ชมมันไม่ได้แตกต่างเลยนะครับไหนลองถ้าเป็นเงี้ย ช่างมันเถอะ <laughs> ช่างมันช่างมันคุณผู้ชมเดี๋ยวเคลียร์ลายกระเบื้องให้เหมือนกันก่อนนะครับนี่ ผมก็ว่าอยู่มันรู้สึกแปลกๆลายกระเบื้องมันคนละลายอุ้ยดูดีนะเหม็นจะบอกนะดูดีนะคุณผู้ชมนะ และไอ้หนุ่มพวกเองโอ้โห นี่แล้วกูแม่งทำตั้งนานมึงไม่ทำความสะอาดกันหน่อยวะ ดูแลกันหน่อยดิเฮ้ยมึงจะให้ลุงมาทำคนเดียวไม่ได้นะ มันเดินแอคไปวันๆน่ะอย่าบอกนะมึงยังไม่ซ่อมเลยหรือว่ามันรอให้พังก่อนวะเนี่ยมันถึงจะซ่อมคุณผู้ชมดูดิคุณผู้ชมว่าเก้าอี้มันสามารถเปลี่ยนสีได้ไหม เอาสีมาลองสิ วิ เปลี่ยนได้โอ้โหถ้าเก้าอี้มันเปลี่ยนสีแบบโอ้โหแม่งกลืนมาเลย <laughs> มันเปลี่ยนสีได้คุณผู้ชม แน่ ดูดีแต่เปลืองตังค์ชิบเป๋งเลยคุณผู้ชมแต่มันเปลืองตังค์นะผมอยากได้สีแบบแป๊ดๆเลยอะแต่ว่าแบบ มันล็อกหมดเลยอะคุณผู้ชม นี่ คุณผู้ชมว่าไง เย้เนี่ยทีนี้เวลาเก่าก็จะดูไม่เก่าแล้ว <laughs> มันใช่ที่ไหนล่ะแสดงว่าทุกอย่างในนี้เปลี่ยนสีได้หมดเลยปะโอ้ยก็ดีดิ โหเรา custom กันสนุกเลยครับ ตอนนี้ที่ผมอยากได้นะ Ticket Price Level 2 ตั๋วเราเนี่ยจะราคาสูงขึ้นคุณผู้ชม เงินเราก็จะได้มากขึ้นไปด้วย ในส่วนของ Maintenance ก็ห้องอาบน้ำ Level 2 เนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับ โอเค จบไปอีกวันหนึ่งครับผมภารกิจต่อไปเนี่ยเราต้องเคลียร์ทำความสะอาดกราฟฟิตี้นะครับไอ้พวกที่แบบพวกเวนตะไลทั้งหลายเนี่ยไอ้พวกมือบอลมาพ่นกำแพงมาทำกราฟฟิตี้เนี่ยนะครับผมตามกำแพงพวกนี้เนี่ยเราก็ต้องรีบมาเคลียร์นะครับทั้งหมด5รอบนะคุณผู้ชมสบายสวัสดีครับวันนี้อาจจะได้เห็นลุงเหม็นเนี่ยเป็นคนมาขายตั๋วเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวลุงเหม็นจะมีลูกน้องมาทำหน้าที่ตรงนี้แทนขออนุญาตเลยไม่ทำเองละ นี่มาแล้วเดินมาแล้ว นี่คืออันนี้ยอมนะยอมเลยยอมไม่ทำเลยกราฟฟิตี้นี่เอาแล้วเริ่มเขียนแล้วเริ่มสนุกแล้วปล่อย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 ให้มันเขียนเลยโอ้โห แม่งมีคนตัวเหม็นด้วยว่ะปล่อยเลยเราปล่อยเลยเราปล่อยให้เขียนเลยเพราะว่าเราต้องทำภารกิจนะครับ ปล่อยเลย ขออนุญาตฉีด สนุกสนานสินะมึงตัวเหม็นทำไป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 เอ้า อ๋อมันมาทำความสะอาดอ๋อลูกน้องเรามาทำความสะอาด <laughs> ขยันจัดลูกน้องกูขยันจัดว่าแต่ทำไมวันนี้กูไม่มีคนเลยวะลูกค้าเราหายหมด เอ้าแม่งถอนหายใจซะดังเลยเมื่อกี้ก็ขอโทษไงคือถ้าคุณพี่ไม่อยากจะเล่นคุณพี่ก็แค่บอกไม่มาถอนหายใจใส่แม่ง เจอต่อยแม่งจริงนะเชิญเลยครับรอขายตั๋วอยู่แล้วเด้ อุ้ยผมเพิ่งเห็นนะไอเป็ดนี่สะอาดแล้วคุณผู้ชมขาวใสไร้สติเลยนะครับ นี่แหละที่กูรอปลดล็อกตู้จำหน่ายตั๋วผ่าน Research Tree และระบบจะจัดการขายตั๋วโดยอัตโนมัติทางเข้าสวนสาธารณะขอแจ้งให้ทราบว่ารับเฉพาะบัตรเท่านั้นดังนั้นแขกที่ถือเงินสดเนี่ยจะยังคงไปที่เคาน์เตอร์ได้เลยยินดีมากๆมันจะได้เบางานลงไปเยอะคุณผู้ชมแต่ว่าคนที่ใช้เงินสดก็ยังต้องมาซื้อตรงนี้นะคุณผู้ชมนะแต่ถ้าใครแบบมีบัตรเสียบอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถไปทำเองได้นะครับแต่กูว่ากูก็เหนื่อยเหมือนเดิมมาดูทรงแล้วคุณผู้ชมในตู้วะหรือว่าผมยังไม่ปลดล็อก <laughs> อะหรือผมยังไม่ปลดล็อกคุณผู้ชมผมอยากลองใช้เครื่องนั้นแล้วว่าแต่ผมต้องเคลียร์ตรงนี้ให้หมดก่อนนะคุณผู้ชม เราน่าจะต้องไปปลดล็อกตรงนู้นปะตรงที่เดิมของเราอะ6 ชั่วโมงเอาสไลเดอร์อะคุณผู้ชมหมดสักทีอะมาเพิ่มอีก อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดคุณผู้ชม เนี่ย ถังขยะ โอ้แม่กูลื่นอีกโอ้ยเอาบ่อนั้นพังอีกโอ้โห ใกล้เลยนะความอดทนกูใกล้หมดแล้วนะ ความอดทนกูใกล้หมดกับเกมนี่แล้วนะโอ้กูลื่นอีกโอ้ย โคตรใครมันออกแบบเกมนี้วะเนี่ยแม่งโคตรเหนื่อยเลยคือมันไม่ให้จังหวะเราได้พักเลยเว้ยอย่าว่าแต่คนดูดูแล้วเหนื่อยเลยกูเล่นเองกูยังเหนื่อยเลยไอ้เวนหนุ่มเอาอะไรพ่อค้าเริ่มเหวี่ยงแล้วนะ พ่อค้าเริ่มเหวี่ยงแล้วเริ่มแบบงุนงิดแล้วไหนตู้ดิตู้มันใช้ได้ยังวะไอ้ตู้อัตโนมัติเนี่ยมาหรือยังนี่ตั๋วนี่กูปรับให้แม่งแพงขึ้นเลยตอนเนี้ยตั๋วแพงขึ้นแล้วนี่คุณผู้ชม Ticket Machine 5สามเหลี่ยมเราได้5สามเหลี่ยมนี่เมื่อไหร่งานเราง่ายขึ้นเหม็นบอกเลยคืออย่างน้อยอ่ะมันผลักภาระแบบไปที่ตู้สักครึ่งหนึ่งก็ยังดีไงคุณผู้ชมนึกออกป่ะไม่ใช่ว่าแบบมาขายทุกอันนะแม่งจะตายเอาเด้อเวลานี้ก็ลูกค้าก็น่าจะทยอย กลับบ้านกันแล้วนะครับหลบหน่อยหลบหน่อยคนจมน้ำ โยนไปเลยโอเคพอดีครับสวยงามหลบหน่อยครับตอนนี้ 5:30 แล้วคุณผู้ชม วันนี้น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับทุกอย่างน่าจะ เชี่ยบัก <laughs> แต่เกมนี้เล่นหลายคนน่าจะสนุกนะครับสนุกในที่นี้คือนี่ไงเวนคือมันสามารถช่วยกันได้อะทำนู่นทำนี่นึกออกปะเฮ้ยมึงไปทำนู่นสิมึงมาทำนี่สินึกออกปะแบ่งกันทำอ่ะ จบวันสักที คุณผู้ชมเราได้ทิปมา120ครับถือว่าแจ่ม เชิญครับเชิญครับเชิญกลับบ้านครับเชิญกลับบ้านครับโอ้ไม่ขาดนิดเดียวคุณผู้ชมขาดนิดเดียวผมจะได้ตั๋วแล้วเครื่องขายตั๋วนี่ถ้าสมมติว่าเราซื้อเครื่องขายตั๋วเสร็จปุ๊บเราเก็บอีก5มาพนักงานขายตั๋วอีก ผมบอกเลยว่าเราสบายเราไม่ต้องมานั่งทำอะไรเองเลยคุณผู้ชมเราสบายแบบแน่นอนแน่แท้เริ่มต้นวันใหม่ไฉไลกุ้งกิ้งนี่สัญลักษณ์มันจะมีบอกเลยตอนนี้เรมอนนะครับผมกับเจเนี่ยทำงานและสัญลักษณ์มันบอกเลยเมื่อกี้คือมันเหมือนเป็นสัญลักษณ์พักผ่อนนะครับเป็นเวลาเลิกงานโอเคอุ้ย อุ้ยเชี่ยอะไรอ่ะ โอ้โหมึงมาอีกแล้วมึงมาอีกแล้ว ไอ้แม่ง กะมาแดกของฟรีอันนี้เป็นสตรีมเมอร์นี่หว่านี่ไงเป็นสตรีมเมอร์เมืองนอกผมจำได้โถ่เอ้ยอุ้ย แล้วได้แล้วดิแล้วห้าแล้วดิ มาแล้ว เครื่องมาแล้ว โอ้โหดูมันเดินมันโดนมันออกไปคุณผู้ชมเครื่องอยู่ไหนเครื่อง โอ้ เครื่องมาแล้วเครื่องกดอัตโนมัติ ลูกค้าซื้อตั๋วถือว่าเบางานเรามาเยอะนะคุณผู้ชมใช่ปะ อย่างนี้คือถือว่าเบางานเราเยอะเลยเห็นปะดีครับดีถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยครับเราจะได้มีเวลาไปโฟกัสอะไรอย่างอื่นนะครับ4 ชั่วโมงนะครับสไลด์ขอบคุณมากครับหนูแต่คุณก็คือไปซื้อตั๋วตรงนั้นเยอะนะบางคนแบบเขาไม่ได้มาต่อไงเอ้ยดีเก็บไปแค่5เรามีพนักงาน เหม็นบอกเลยว่าชิลตอนนี้ภารกิจของเราเนี่ยเราต้องพยายามขายตั๋วให้ได้50ใบนะคุณผู้ชมซึ่งไม่ยาก ไม่ยากเลย ใจเย็นๆหน่อยไปเรื่อยๆขอบคุณครับเอาอะไรอะเราอะ ขอบคุณครับคุณผู้หญิงด้านหลังเชิญเลยครับแต่งตัวเซ็กซี่ไม่เอาน้ำแข็งไม่เอาอะไรเลยนะ ไอ้นี่มันยืนกูส้นตีนล้อเลียนเขา แม่งแต่ละวันมีแต่เรื่องพวกเด็กเวรก็เยอะ มายืนด่าลูกค้าเราคุณผู้ชมเด็กเชี่ยงจริงเนี่ยคือพนักงานเรามาทำไม่ทันครับพนักงานทำความสะอาดไอ้บักเจอะ บักเจคือทำไม่ทันเลยตอนเนี้ยคือถ้าผมเปลี่ยนได้นะ ผมจะเปลี่ยนพนักงานขายตั๋วแล้วก็ผมเนี่ยจะไปทำงานแทนไอ้บักเจเองผมรู้สึกว่าบักเจมันช้า เนี่ยดูดิ ปล่อยลูกค้าลื่นกันสะบัดเลยดูดิเนี่ยรีวิวด่าเต็มเน็ตไปหมดเอ้ยส่วนน้ำในที่เนี่ยอย่าไปเลยกูไปแล้วแม่งหัวแตกเนี่ยหมอไม่รับเย็บแม่กูต้องมาเย็บให้เองใช้เข็มเย็บผ้าโอ้ยหมดเลยวะไส้กรอกนี่ขายดีจัดคือ คนเราอะเวลามันเล่นน้ำอะไรนี่เหนื่อยเงี้ยคุณผู้ชมนึกออกปะหิวไส้กรอกขนมปังไส้กรอกเนี่ยตอบโจทย์ที่สุดแล้วให้พลังงานเยอะกินง่ายพูดไปเรื่อยอะเหม็น โอ้แต่เงินเรา 3,000 กว่าแล้วว่ะคุณผู้ชมเราน่าจะ add นู่น add นี่ได้เพียบเลยนะครับตอนนี้คือเงินเราหนาจัดอะแต่ภารกิจขายตั๋วเหมือนจะไม่ผ่านนะวันนี้ภารกิจขายตั๋วเนี่ยมัน50 ใบไง มันต้องขายเพิ่มอีกนิดนึงกำลังดี แหมโดยรวมลูกค้า happy นะ เห็นแล้วมันชื่นอกชื่นใจนะคุณผู้ชมนะตอนนี้เราได้4สามเหลี่ยมแล้วคุณผู้ชมอีกแค่นิดเดียว อีกแค่นิดเดียวเราจะถึงฝั่งฝันเราแล้ว อีกแค่นิดเดียวอดทนเหม็นอดทนโอ้ไม่เห็นเลยครับ โอ้แล้วเป็น senior ด้วยนะรุ่นใหญ่รุ่นโตนะ27 ดอลนะ ด้านในเลยครับผม30แล้วคุณผู้ชมอีกแค่20นะครับอีกแค่20เท่านั้นนี่ผมกำลังจะ3ดาวแล้วปะอ๋อแต่ว่าตู้กดตั๋วน่าจะไม่นับนะคุณผู้ชมเราน่าจะต้องขายเพียวๆปะเห็นปะผู้หญิงคนนี้กดอยู่ดูนี่มันจะขึ้นไหมขึ้นไหม เอาขึ้นว่ะเท่ากับวันนี้มีคนเข้ามา33คนเองเหรอ ตอนแรกนึกว่าจะมีเยอะกว่านี้เนี่ย ว้าว แม่งไอ้โดดสูงไปหน่อยฮะ <laughs> 5:30แล้วน่าจะผ่านพ้นไปอีก1วันครับโอ้แต่เงินเราก็เยอะอยู่ดีนะเกือบจะ 3,800 อะคุณผู้ชม เราน่าจะทำนู่นทำนี่ได้เยอะเลยนะครับแบบตกแต่งให้มันสวยอะแต่ว่ามันต้องปลดล็อกไง คือถ้ามันไม่ปลดล็อกมันลำบาก เนี่ยเราต้องปลดล็อกอะคุณผู้ชม ถ้าไม่ปลดล็อกมันก็แบบมันไม่มีอะไรให้เราเลือกไม่มีอะไรให้เราเล่นเลยจ่ายไปเลย5 ดง5 ดอล เงินเรามีอยู่ละ ชิวๆชิวๆ โอ้แสดงว่าอนาคตทางนี้ก็จะเข้าได้นะคุณผู้ชม ดูจากทรงแล้วอะนี่กูจะโดนเทศกิจดักตบไปเนี่ยทาสีเลยออกมา <laughs> คิดว่าตรงนี้มันเป็นที่ทำการของเราอะทาได้ไม่ผิดหรอกคุณผู้ชมขออนุญาตทาสีให้มันใหม่หน่อยดีกว่าแต่สีก็ยังปลดล็อกไม่เยอะนะครับ เอาเป็นลายอะไรดีอะคุณผู้ชมลายนี้เป็นไงวะ โอ้โห ทุเรศเลยฮะ <laughs> เป็นอย่างนี้ยังดูดีสักกว่าเนอะคุณผู้ชมเนอะเมื่อกี้มันดูทุเรศทุลัง เป็นไงคุณผู้ชมว่าไงดีไหม ให้มันดูเป็นหน้าเป็นตาหน่อยเพราะว่าข้างหน้านี่คือสำคัญมากนะครับคนเห็นก่อนไงคือถ้ามันใหม่เนี่ยคนมันก็แบบตัดสินใจในการเข้ามาง่ายนึกออกป่ะนี่ทาแม่ง สีฟ้าให้หมดเลย อ่ะแม่งสีเดียวหมดเลย <laughs> เดี๋ยวรอมันปลดล็อกก่อนรอมันปลดล็อกก่อนคุณผู้ชมเราจะเปลี่ยนสีได้นะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยมันยังล็อกอยู่นะครับก็ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นละกันเนาะพรุ่งนี้ภารกิจตั๋วเราก็น่าจะเสร็จแล้วนะ อีกแค่17ตั๋วเองนะครับก็จะเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับผมสามารถอัพอะไรได้เพิ่มเติมไหมส่วนใหญ่จะเป็นของตกแต่งครับคุณผู้ชมมีที่กั้นนะครับแล้วก็ต้นไม้ให้มันเขียวๆหน่อยดีเหม็นเอาต้นไม้ไปลงตรงไหนดีระหว่างห้องน้ำแล้วกันให้มันมีสีเขียวๆหน่อย เพิ่ม ให้มันมีเขียวๆหน่อยคุณผู้ชมจ๋าอุ้ยอันนี้เป็นอะไรอะ อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวลองปักดิ มันคืออะไรวะคุณผู้ชมในส่วนนี้เราลงหมดแล้วนะครับลงหมดแล้วเราที่เหลือน่าจะต้องรออัพคุณผู้ชมรออัพอย่างเดียวแล้วนะครับประมาณนี้ โอ้ใช้เงินไปเยอะเลยว่ะ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ ตอนนี้เนี่ยผมเคยเล่นเฮ้ยดี มันได้เพิ่มอะไรใหม่ๆหน่อยคุณผู้ชม ถังขยะจะพังด้วยเนี่ย ให้มันดูมีอะไรหน่อยแหมดูมีกิมมิคขึ้นมาเลย เรียบร้อยเรานอนดีกว่าจะได้เริ่มต้นวันใหม่นะครับพร้อมเลยผมเปิดเลยคุณผู้ชมวันนี้เน้นเร็วหน่อย อีกแค่17ตั๋วนะครับกูดูแล้วกูจะไล่ใครออกระหว่างคนทำความสะอาดกับคนซ่อมคุณผู้ชมว่าไงผมว่าแม่งหนักทั้งคู่ไล่ออกได้ทั้งคู่คุณผู้ชมแต่ว่าก็เลเวล1อ่ะก็ทำงานได้แค่นี้แหละจะเอาอะไรนักหนาละเหม็น4 ชั่วโมงทีน ไปขายไปก่อนเลย นี่มีคนมาซื้อไหมที่ตู้มีไหม8 ชั่วโมงสไลด์ทีน โอ้ยนิดเดียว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 เชิญเลยจ้า เห็นนะ เชิญเลยจ้าคุณผู้หญิง อุ้ยมี6แล้วคุณผู้ชม เพิ่งเห็นเชิญเลยครับเชิญเลยครับผมด้านในเลยครับ6 ชั่วโมง senior 21 ดอลเชิญด้านในเลยครับ6 ชั่วโมงเชิญเลยครับเชิญด้านในเลยครับโอ้ยแค่นิดเดียวเอง ทำไม quest นี้มันผ่านยากจังเลยวะคุณผู้ชม เรียบร้อยดูดิมีใครแม่งแอบเข้ามาเนียนๆไหมเอ้า แล้วนั่นออกไปทำไมอ่ะเหมือนเพิ่งเข้ามาเลยนะมันออกไปแล้วทำไมอ่ะเขากลัวอะไรวะ อยู่ๆแบบมันกลัวมันก็วิ่งออกไปเลยอ่ะเราทำอะไรให้คุณไม่พอใจหรือเปล่าครับคุณลูกค้าครับ บอกเราได้นะครับเราจะได้ปรับปรุงตัวอยู่ๆมันเข้ามาแล้วมันก็ออกไป ทำอะไรผิดวะ มาแล้วเนี่ยผ่านแล้วคุณผู้ชม quest นี้อุ้ย ไอ้นั่นเหมือนจะเหมือนไม่มีกำไรป่ะแต่ว่าใส่แขนยาวไงเลยมองไม่เห็น นี่ไงกูดักเลยเอาขอโทษด้วยครับคุณลูกค้าครับผมสังเกตตลอดนะเห็นอย่างเงี้ยเอาละอีกแค่ตั๋วเดียวครับคุณผู้ชมครับเราจะผ่านภารกิจนี้แล้ว เรียบร้อยมึงให้กูทำอะไรอีกเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวหมดเซตนี้เดี๋ยวผมจะจ้างคนมาดูแลตรงนี้แล้วนะครับผมจะไปทำอย่างอื่นแล้วนะผมไม่ต้องมานั่งยืนเฝ้าตรงนี้มันน่าเบื่อนะครับตรงนี้4 ชั่วโมงซีเนียไม่เอาสไลด์ โอเค ลงไปเลย อ่ะ ถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาละนี่แหละนี่แหละ กูไล่ออกเลยคนนึงจำจี้มะเขือเปาะแปะกะเทาะหน้าแว่นแล้วอะไรต่อฮะ <laughs> เป็นมึงเรื่องอะไรเจออกไปหาจ้างงานก่อนคุณผู้ชมเราอยากได้คนขายตั๋วนี่ไงเลเวล2จ้างมาเลยคุณผู้ชมตอนนี้จ้างคนขายตั๋วมาแล้วนะครับเอาแล้ว แอนเดอร์สัน ดูการทำงานของแอนเดอร์สันเลเวล2หน่อยดีว่ายังไงรวดเร็วทันใจหรือเปล่าแอบช้าไปนิด ได้อาจจะไม่ได้เร็วแบบปูดปาร์ตสมาร์ทโฟนแต่เราไว้ใจได้เลยแอนเดอร์สันสบายแล้วผมจะได้แบบมาดูแลตรงนี้ได้แบบเต็มที่ไงเพราะว่าครึ่งนึงเนี่ยคนก็น่าจะไปยุ่งกับเครื่องอัตโนมัตินะครับแอนเดอร์สันน่าจะงานไม่หนักนะโอ้เนี่ยชิลเนี่ยแต่ผมดูแลเองอะมันชิลอยู่แล้วรับประกันได้เลยว่าลุงเหม็นเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวัง เชิญเลยครับขอบคุณมากครับถ้าเรามีขยะเนี่ยเราก็แค่เดินไปเอาถุงมา นี่เก็บขยะเนี่ยคอยเช็คเลยความปลอดภัยความนี่ไงแม่งนิสัยไม่ดีมาล้อเลียนคนอื่นเขาไอ้เวรแม่งพอกูจ้างพนักงานดันไม่มีลูกค้ามาได้ ไม่มีมาใช่ไหมได้เลยครับน้อง1 2 3
4 5 6 7
8 8 เตียงเอาสุดคนไม่เข้านักใช่ไหมกูจัดให้ <laughs> เอาล่ะทีนี้ละมึง อลเวงแล้วทีนี้เคลียร์ก่อน โอ้โหแม่งเขียวปีเลย <laughs> อลเวงละมึงทีนี้30 คนละมึงอลเวงมีการฆ่ากันตายแน่นอนในนี้โอ้แต่ถ้าไม่ได้ขายตั๋วคือผมชิลขึ้นเยอะครับเอาสมองมาทำอะไรอย่างอื่นนึกออกปะคือการขายตั๋วมันปวดหัวมากครับนี่ แอนเดอร์สัน21 ดอลนิ่มๆสบายแล้วบอกเลยตอนนี้เราอยากทำอะไรเราทำได้เลย คุณผู้ชมคือมันชิลจัดจริงๆเนี่ยเราไล่เคลียร์ไล่ทำความสะอาดไล่ เนี่ยนะ คอยดูแลบริการนี่เผื่อๆผมรับคนได้ 40-50 คนนะผมบอกเลยนะเนี่ย มีแต่เงินไหล เงินไหลเข้าบัญชีลุงเหม็นแบบบ้าๆบอๆคอหอยพ่อโหขอบคุณแอนเดอร์สันเลย ที่ทำให้เรามีวันนี้ถือว่าเราแบบเล่นเกมถูกทางมากนะถ้าเราไม่อัพมาอันนี้นะผมบอกเลยว่าโอ้โหเราเหนื่อยไกลเลยครับนี่ลุงเหม็นไล่เช็คไล่ดูเลยนี่ทุกอย่างมันอยู่ในกำมือเหม็นหมดดูแลได้ดีขนาดนี้ ลูกค้าคือยกนิ้วให้นิ้วโป้งเฮ้อนิ้วกลางอะ <laughs> มันเก่าเลยขู่พอเราไม่มีเจดูแลคุณผู้ชมทุกอย่างมันดูเก่าแก่แม่ประนอมเลยอ่ะโหเจคิดถึงมึงว่ะ คือถ้าเราปลดล็อกได้เราจะเอาเจกลับมาทำงานนะคุณผู้ชมโอ้โหแต่วันนี้ดูดิ งานบริการของลุงเหม็นจัดไป370เจ ถ้ามึงจะทำงานเนี่ยมันต้องได้อย่างนี้เนี่ยลุงจัดให้เลยเนี่ยอาจจะมีแย่บ้างแบบมีรู้สึกไม่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบลุงก็จัดให้ที่370ทิปอะตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยสร้างถังขยะอีก5ถังนะคุณผู้ชมนะแต่ว่าน่าจะต้องเป็นถังขยะเลเวล2อันนี้นะครับ นี่ เลเวล2ก็ดีเหมือนกันมันจะได้แบบอยู่ได้นานขึ้นนะคุณผู้ชมนึกออกปะถังขยะหนึ่งมันอยู่ได้แค่นิดเดียวเองว่ะ เราอาจจะต้องเอาค้อนมาทุบนะครับเอาค้อนมาทุบหน่อยเนี่ยพวกถังขยะเดี๋ยวเราไล่เคลียร์เลยบับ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  แม่นแม่นลงแม่นแม่น โอ้โหโค้งสวยจัดถังขยะน่าจะหมดแล้วนะครับเรามาดูถังขยะนี้ถังขยะเลเวล2คุณผู้ชมโอ้โหแล้วมีบอกเลยนะว่าจะควบคุมตรงไหนบ้างเชื่อของดีจัดอันนี้นี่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 อันนี้สำคัญเลยตรงนี้คือ นี่ลูกค้าตรงนี้เยอะนะครับนี่แล้วมาตรงนี้หน่อยนี่ควบคุมให้หมดควบคุมให้หมดอุ้ยดีว่ะนี่ลุงวางหมดลุงวางหมด นี่ ถังขยะนี้น่าจะรองรับคนได้เยอะมากๆเลยนะครับ เราจะได้หมดปัญหาขยะตามพื้นนะคุณผู้ชม ผมรำคาญมากเลยปัญหาขยะตามพื้นเนี่ยนะครับตอนนี้เราสามารถอัพได้เพิ่มเติมอีกโอ้โหเฮ้ยอันนี้คืออะไรอะระบุขยะได้อย่างง่ายดายด้วยไฮไลท์อันแสนสะดวกอ๋อ ไว้ก่อนเลยนี่ดีกว่า Modern Shower เราไปเน้นอะไรที่มันจับต้องง่ายก่อนเลยดีกว่าคุณผู้ชม shower เรามี2จุดเนาะโอเค แล้วก็ shower ใหม่ นี่ shower level 2จุดแรกครับ จุดที่2นะตรงนี้อีกสักจุดหนึ่ง จุดที่3สวยงามครับ shower ใหม่ ว้าวดูดีดูมีระดับ ใครๆก็อยากจะเข้ามาลองใช้โอ้ย เราทุบอันเก่าทิ้งครับเดี๋ยวมันจะเกิดการเปรียบเทียบนะครับ โอ้โห เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวว่ากันตรงนี้เดี๋ยวมีการขยายเพิ่มอุ้ยตามภารกิจเราต้องวางถังขยะอีกอันนึงนี่นาตรงนี้ละกันตรงนี้ละกันใกล้คนหน่อย อ่ะ บับ เรียบร้อยเสร็จภารกิจแล้วคุณผู้ชม part นี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ part หน้าเรามาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมกับสวนสนุกลุงเหม็นนะเดี๋ยวผมจะพยายามขยับขยายไปด้านข้างนะเพราะตอนนี้เนี่ยด้านนี้มันค่อนข้างแน่นเลยนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สามารถกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกัน part ต่อไปครับ